Hi guys, welcome once again to the Sweet Chocolate Thai Boy channel, and for today's episode we are going to continue the series called The Cabin Crew regarding this topic to discuss today, five facts that make you don't want to become a cabin crew anymore. ยินดีต้อนรับอีกหนึ่งครั้งนะครับ เข้าสู่ Sweet Chocolate Thai Boy Channel ครับ แล้วก็สำหรับในหัวข้อวันนี้ที่เราจะพูดคุยกันนะครับ จะเป็นเรื่องราวของพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินหรือว่า Air Steward Air Hostess กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยบอยจะบอกแต่เรื่องราวดีๆเนาะว่าเอ้ยดียังไงอาชีพนี้ทำยังไงถึงจะได้เป็นหัวข้อในการตอบคำถามวิธีการตอบเยอะแยะมากมายเลยนะครับ แต่วันนี้จะเป็นครั้งแรกครับ ที่บอยจะนำเรื่องราวความจริง ห้า หัวข้อ ห้า ความจริงด้วยกัน ที่จะทำให้คุณรู้สึกว่าไม่อยากจะเป็นอีกแล้วกับพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินครับมาฟังดูกัน Here come the first fact that makes you don't want to become the cabin crew anymore, okay? First, general housemaid. อย่าลืมนะครับว่าสิ่งสำคัญในการเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินเนี่ยมันไม่ได้จบแค่การเป็นผู้ให้บริการบนเครื่องบินหรือว่าหน้าที่หลักเลยก็คือดูแลความปลอดภัยผู้โดยสารบนเครื่องเนาะแต่คุณต้องเป็น general housemaid ด้วยคุณต้องทำทุกอย่างบนเครื่องในฐานะแม่บ้านพ่อบ้านนะครับนั่นหมายความว่าอย่างไร แน่นอนบน on ground นะครับเรามี cleaner คอยดูแลความสะอาดพื้นความสะอาดของ seat ที่นั่งนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลย แต่ในแง่ของหลังจากที่ take off ขึ้นไปแล้วนะครับ จนกว่าจะ land อีกครั้งหนึ่งหน้าที่หลักของคุณอีกหนึ่งอย่างคือการดูแลความสะอาดสะอ้านบนเครื่องบินทั้งหมดนะครับ การดูแลผู้โดยสารในฐานะผู้ให้บริการคนหนึ่งเช่นเดียวกัน นอกเหนือจากดูแลความปลอดภัยแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำความสะอาดห้องน้ำอันนี้ไม่รู้ว่าไม่แน่ใจว่าบางคนเคยทำใจเรื่องนี้กันมาก่อนแล้วหรือเปล่านะครับว่าจะต้องทำความสะอาดห้องน้ำด้วยนะ แล้วมันไม่ได้ทำความสะอาดง่ายๆเหมือนที่บ้านเราด้วยเพราะที่บ้านเราเราจะรู้ว่า เอ๊ะเราจะใช้ชักโครกแบบไหน เราจะถ่ายตรงไหน เราจะเอ่อถ้าจำเป็นต้องเอ่ออาเจียนจะอาเจียนตรงไหน บนเครื่องบินมันไม่ได้ง่ายแบบนั้นนะครับ บางทีบาง flight คุณจะเจอผู้โดยสารที่ไม่รู้ว่า toilet bowl ใช้ยังไง แล้วถ้าเขาเลือกที่จะไม่ถามเรา หรือเราเลือกที่จะดันมองไม่เห็นในตอนนั้นจริง ๆ หรือบังเอิญมองไม่เห็น เขาอาจจะถ่ายไว้บน sink ก็ได้ แล้วก็ต้องไปทำความสะอาดบน sink แล้วก็ปาดลงให้มันเรียบร้อยลงไปในชักโครกนะครับ หรือว่าบางครั้งในการที่จะอาเจียนออกมาเพราะมัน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  motion sickness มาก มันจะอ้วกแล้วมันป่วยมันอะไรอย่างเงี้ย ต้องอ้วกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ขออนุญาตใช้คำศัพท์ปกติเนาะ ต้องอ้วกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วมันกลายเป็นว่า ไม่ลงดันไม่ลง toilet bowl ดันมาลง sink อะไรเงี้ย ใครเป็นคนตักครับ ใครเป็นคนความสะอาด แน่นอนคุณคือพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินที่ต้องทำทุกอย่างในแง่ของงานทำความสะอาดบนเครื่องเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นนั่นคือสิ่งที่คุณต้องเจอนะครับ ทั้งทำความสะอาดห้องน้ำบางทีอย่างที่บอยบอกครับว่ามันไม่เป็นที่ที่มันไม่ควรจะลงไปก็ดันไปลง เพราะฉะนั้นก็เราต้องเป็นคนทำความสะอาดนะครับ ห้องน้ำนะห้องน้ำนั้นถึงจะสามารถกลับมาใช้ได้อีกครั้งหนึ่งหรือว่าในครัวใน galley นะครับส่วนที่เป็น kitchen นั่นคือโซนของเราที่เราต้องดูแลความสะอาดเนาะเพราะมันไม่ได้จบแค่ความสะอาดครับ ยิ่งมันสะอาดแค่ไหนก็แล้วแต่เวลาเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินขึ้น ทุกอย่างมันก็จะยิ่งง่าย แล้วก็เป็นไปตาม drill ที่ practice กันมานะครับ เพราะฉะนั้นการที่คุณเป็น general housemaid นั่นคือสิ่งหนึ่งที่คุณต้องปฏิบัตินะครับ รวมไปถึงในส่วนของชงชาชงกาแฟ อันนี้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว coffee or tea or me อันนี้คือเคยเล่นกันอยู่แล้วเนาะแต่ประเด็นหลักคืออะไร คุณอาจจะผู้โดยสารที่ demanding มากๆ ถูกต้องไหมครับ เอานู่นเอานี่ไม่จบไม่สิ้น หรือว่าอาจจะเป็นลักษณะว่า intoxicated อ่าเริ่มแบบเมา เริ่มแบบเอาอาเริ่มเยอะแยะอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นคือพร้อมหรือเปล่าที่จะไปรับสิ่งเหล่านั้น รับความกดดันบนเครื่องบินเหล่านั้นในฐานะว่าเกิดมาฉันไม่เคยต้องทำงานให้ใครเลย ไม่เคยทำความสะอาดบ้านด้วยซ้ำแต่พอเป็นลูกเรือแล้วต้องทำเลี่ยงไม่ได้นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นบอกไว้ก่อนว่านี่อาจจะเป็นอีกหนึ่งอย่างที่ทำให้คุณไม่อยากเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินอีกต่อไป นั่นคือ General Housemaid ครับ งานแม่บ้านบนเครื่องบิน มาถึงข้อที่ สอง นะครับ The second one I'm going to discuss about it's regarding physical issues. Physical issues คืออะไรแน่นอนครับ ร่างกายของพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินเนี่ยอย่างเราเนี่ยเวลาไปบิน มันเกิดจากการทำงานหนักต่อเนื่องนะครับ เพราะว่าลักษณะของงานก็ไม่เหมือนคนอื่นเนาะไม่ได้เหมือนกันที่เราทำงานออฟฟิศหรือการที่เราค้าขายอยู่บ้านนะครับ เราต้องตื่นลักษณะที่ไม่เป็นเวลาเลย ไม่มีroutine อะไรที่ชัดเจน ขึ้นอยู่กับว่าตารางบินเราเป็นแบบไหน เราอาจจะต้องตื่นเช้าไปบินกลางคืน ตื่นกลางคืนไปบินเย็น ตื่นเย็นมาบินบ่าย ตื่นบ่ายบินเช้าตรู่ตื่นเช้าตรู่บินมืดอะไรเงี้ยคือมันมันไม่มีวันเหมือนกันเลยตลอดทั้งเดือนนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าคุณถูก assign ไปบินที่ไหน นอกจากว่าคุณได้บินในสายการบินที่มันไม่ได้มีความหลากหลายทางด้านของ flight ของ sector มากนักนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณอยู่สายการบินใหญ่ๆ เช่น การบินไทย Bangkok Airways หรือว่าจะเป็นลักษณะของ Qatar Airways Emirates Airlines ที่มันกว้างขวางมากๆอะไรเงี้ยนะครับ มันก็จะกลายเป็นว่าตารางบินของคุณอาจจะหนักมากโดยที่คุณไม่รู้ตัวโดยเฉพาะฝั่ง Intragulf นะครับ อย่าง Qatar Airways บอยอยู่มาบอยรู้ดีว่านั่นคือที่ที่หนักมาก แล้วก็หินมากๆในการที่จะใช้ชีวิตนะครับ เพราะฉะนั้น minimum rest สิบสอง ชั่วโมงบินต่อ สิบสอง ชั่วโมงบินต่อ คือมันมันไม่ง่ายสำหรับทุกคนอยู่แล้ว อาจจะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ทำให้คุณไม่อยากเป็นอีกแล้วพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินครับ มาถึงข้อที่ สาม นะครับ number three we're gonna discuss about mental issues. We talk about physical issues already. Now it's come to mental issues นะครับ มีปัญหาสุขภาพกายไปแล้วปัญหาสุขภาพใจ สุขภาพจิตมาแน่นอนอย่างที่บอยบอกครับ บางทีมันเกิดจากความเครียดเนาะเครียดด้วยว่าอุ้ยตารางแบบ minimum rest แน่นมากเลย บินหนักมากเดือนนี้ไม่มีกรุงเทพเลย ฉันจะกลับบ้านไปหาแฟน อุ้ยแล้วไหนจะวันเกิดแม่ไหนจะวันเกิดเพื่อนไหนนัดแล้วไหนขอ leave สงกรานต์ไม่ได้เออมันมีความเครียดเยอะมากครับ และยิ่งคิดดูว่าตอนนี้บอยแบบเพื่อนบอยที่ยังบินอยู่ที่กาตาร์ทุกคนก็บ่นในเรื่องนี้ว่าเออมันก็เครียดเนาะตารางบินก็ไม่มีนะครับและอาจจะมีก็น้อยแล้วไหนจะต้อง quarantine ตัวเองอีกระมัดระวังเวลาออกไปข้างนอกอีก เพราะฉะนั้นคือมันก็อาจจะเกิดความเครียดได้ ซึ่งทุกคนก็รับมือได้ไม่เท่ากันนะครับสมัยที่บอยยังอยู่ที่กาตาร์บอยก็จะเครียดอย่างหนึ่งคือบางทีบอยไม่มีอาหารที่เป็น supply ของไทยกินบอยก็จะเริ่มเครียดแล้วบอยก็จะเริ่มชวน flatmate แล้วเอ้ยไปไปร้านอาหารไทยไหมหรือไปช้อปปิ้งนู่นไปทำนู่นทำนี่ไหมโดยที่บางทีบอยไม่ได้อยากไปด้วยซ้ำแต่บางทีเราก็จำเป็นที่จะต้องเอ้ยเนี่ยมันคือความเครียดหาอะไรก็ได้ที่มันคลายความเครียดของเราอะไรเงี้ยนะครับมันมีหลายเรื่องมากที่ทำให้คุณเครียดครับเพราะอยู่คนเดียวที่นู่นนะครับในเราจะเป็นเรื่องของตารางเรื่องของสภาพแวดล้อมทั่วๆไป เรื่องของลักษณะงานที่วันพรุ่งนี้จะมีบิน flight ที่คุณไม่อยากบินเช่น อย่างบอยจะไม่ชอบบิน ultra long haul พรุ่งนี้บอยต้องบินซิดนีย์อย่างเงี้ยสิบหก ชั่วโมงฮัลโหล ต้องเตรียมอะไรบ้าง และไหนจะโอ้โห flow chart ในการทำงานทุกอย่าง คืออยากบิน flight สั้นๆ อยากบินแค่กรุงเทพ มันทำไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นถึงเวลาที่คุณได้รับตารางบินมาจาก rostering team คุณก็ต้องทำเนี่ยครับอย่างที่บอยบอกผลเสียจากร่างกาย มันส่งผลมาถึงผลเสียของจิตใจด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังเรื่องนี้ด้วยว่ามันอาจจะทำให้คุณไม่อยากเป็นอีกแล้วพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินก็ได้ครับ มาถึงข้อที่ สี่ นะครับ number four, the facts that gonna make you don't want to become a cabin crew anymore. Okay, this is we gonna talk about homesickness. Homesickness เป็นเรื่องที่แน่นอนเกิดขึ้นแน่ๆกับทุกคนที่ต้องเดินทางตลอด ไม่ว่าคุณจะบินอยู่ในสายการบินที่ต้องไป base ต่างประเทศ หรือว่า base ที่ประเทศไทยก็ตามนะครับ มันต้องมีช่วงเวลาที่คุณต้องเดินทางออกไปจากครอบครัว ออกไปจากคนที่คุณรัก และคุณต้องไปอยู่คนเดียวนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าในการเดินทางในเวลาทำงานเนี่ยมันก็โอเคแหละ แต่ถ้าเป็นช่วงที่คุณพัก ช่วงที่คุณเบรก ช่วงที่คุณต้องเป็น layover นานๆ มันอาจจะไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้องสำหรับทุกคนก็ได้ถูกต้องไหมครับ ถ้าบางคนชื่นชอบการเดินทาง ชื่นชอบการอยู่คนเดียว เอ้ยไม่ไม่ไม่มีแฟน ไม่มีห่วงอันนี้ฝ่าย แต่ถ้าเกิดเป็นอย่างบอย บอยมีแฟน บอยจะรู้สึกว่าอยากกลับบ้านมาดูอยู่ใกล้ๆแฟนมากๆตลอดช่วงเวลาที่อยู่ที่กาตาร์นะครับ รวมถึงเรามีพ่อแม่ที่เราเป็นห่วงมาก พ่อก็ไม่ค่อยแข็งแรง แม่เราก็ไม่ค่อยแข็งแรง เราก็เป็นห่วงเขา เรามีพี่สาวที่เราอยากกลับมาดูแลใกล้ๆ อย่างน้อยที่สุดให้มันโทรหาเราได้ตลอดอะไรเงี้ยไม่ใช่แบบอยู่ไกลกันเกิดอะไรขึ้นก็ทำไม่ได้อะไรเงี้ยนะครับ มันก็จะมีความจำเป็นแต่ละคนที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นความคิดถึงบ้านความ homesick มันจะเกิดขึ้นในแบบที่คุณคาดไม่ถึงเลยแหละ ถ้าคุณจะได้เป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน นั่นอาจจะเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้คุณไม่อยากกลับมาเป็น ไม่อยากกลับมาบินอีกก็ได้ครับ มาถึงข้อสุดท้ายกันแล้วนะครับ ข้อที่ ห้า ครับ number five ครับ the fact which is gonna make you don't want to become a cabin crew anymore. Okay, we're gonna discuss about the lifestyle. I do always say this is not just a job, but it's a lifestyle. ถูกต้องนะครับ มันเป็นไลฟ์สไตล์ มันเป็นวิถีชีวิต มันไม่ใช่แค่การทำงานนะครับ เพราะฉะนั้นคือเพราะวิถีชีวิตนั่นแหละ มันทำให้คุณรู้สึกว่ามันแตกต่างจากผู้อื่นเหลือเกิน คุณจะมีเวลาว่างไม่ตรงกับใคร คุณจะมีเวลาว่างไม่ตรงกับแฟน คุณจะไปช้อปปิ้งวันจันทร์อังคารวันพุธเท่านั้น คุณจะไม่สามารถไปนัดตรงกับเพื่อนที่หยุดเสาร์อาทิตย์ได้นะครับ ยิ่งถ้าเกิดว่าคุณกับแฟนทำงานคนละเวลาแล้ว แล้วก็ยิ่งยากเลย หรือบางทีเราดันได้หยุดช่วงที่ไม่ใช่สงกรานต์อย่างเงี้ย แต่แฟนเราหยุดสงกรานต์แล้วสงกรานต์เราแบบต้องบินอะไรอย่างเงี้ย มันกลายเป็นแบบนี่แหละเป็นหนึ่งไลฟ์สไตล์ที่บางทีคุณอาจจะไม่ชอบก็ได้ วันนี้อยู่ดีตื่นมาที่โดฮาสักพักหนึ่งฉันต้องไปกินข้าวเย็นที่ซิดนีย์อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันแบบมันบางคนเขาก็ไม่ชอบนะถูกไหมครับ ขนาดคนชอบชอบอย่างบอยบางทียังเหนื่อยเลย ยังท้อเลย และในจังหวะที่เหตุการณ์ส่วนตัวอย่างของบอยนะครับ ก็คือบอยบินที่บอยพูดถึงซิดนีย์เพราะบอยจำแม่นว่า flight ซิดนีย์เป็น flight ที่พอบอย land ที่ซิดนีย์ปุ๊บบอยได้รับ message ว่าคุณพ่อบอยเสีย ซึ่งนั่นคือสิ่งที่ What am I doing here อะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็จะมี question สำหรับทุกคนที่เกิดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นคือนั่นคือความจริงอย่างที่บอกครับ บอยตั้งใจมาแชร์ความจริงให้ฟัง ถ้าถามบอยนะ ถ้าคนที่ไม่ได้ชื่นชอบการทำงานบริการจริงๆ การเดินทางจริงๆ คุณรับอาชีพนี้ไม่ได้หรอกนะครับ ขนาดคนที่ชอบชอบอย่างบอยเรายังมีปัญหาเลย เพราะฉะนั้นคือบอยแค่อยากแชร์ความจริงให้ฟังแล้วก็ไปคิดดู ที่สำคัญให้รู้วิธีแก้แล้วก็ handle กับมันด้วยว่าเราจะทำยังไงถ้ามันเกิดปัญหานั้นขึ้นกับเรา ในฐานะที่ตอนนี้เราพยายามสมัครงานมากเลยเราจะกลับไปบินมากๆ เราจะทำยังไงเราอยากจะเป็นสจ๊วตให้ได้อยากจะเป็นแอร์ให้ได้ แล้ว คิดไว้ไหมว่ามันจะเป็นแบบไหนในแง่ของความจริงที่มันเกิดขึ้นกับเรา เพราะฉะนั้นสมัยก่อนมาไม่ได้มีใครมานั่งบอกบอยแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นคือคุณต้องไปเจอเอง นั่นคือสิ่งที่บอยเตือนไว้ก่อนกันแล้วกัน เตือนแล้วนะ ครับ อะไรประมาณนั้นนะครับ และนั่นก็คืออีกหนึ่ง fact ครับสำหรับการเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินที่คุณอาจจะไม่อยากเป็นอีกแล้วก็ได้ นั่นคือไลฟ์สไตล์ของมันเองแหละที่เป็นข้อเสียครับ และทั้งหมดนั้นนะครับก็คือ five facts that make you don't want to become a cabin crew anymore โอเคสำหรับ ห้า เหตุผล ห้า ตัวอย่างของความจริง ที่จะทำให้คุณรู้สึกว่าไม่อยากเป็นอีกแล้วกับพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินนะครับ อย่างที่บอกครับทุกอย่างทุกอาชีพมันมีข้อดีข้อเสียนะครับ และตัวบอยเองเนี่ยก็ยืนยันเหลือเกินว่าอาชีพนี้เป็นอาชีพที่ดีจริงๆ บอยชื่นชอบมากๆ บอยมีความสุขมากๆกับทุกครั้งที่ได้ไปบิน บอยเลือกที่จะออกมาเป็นยูทูบเบอร์เต็มตัวเพื่อรอที่จะไปบินสายการบินเล็กๆที่บอยได้ในล่าสุดเร็วๆนี้นะครับซึ่งก็รอ train รอตรวจอยู่เหมือนกัน แล้วก็ก็จะกลับไปบินเป็นสายที่ สาม ซึ่งบอยมีความรู้สึกว่าสุดท้ายแล้วฉันก็เดินกลับมาหาอาชีพนี้ที่ฉันรักที่สุดอยู่ดี ถึงแม้จะมีข้อดีข้อเสียมากมายที่ตอนนี้ฉันนั่งทำข้อเสียให้คนอื่นฟัง ก็ลองฟังดูครับว่ารับได้ก็จบ ทุกข้อเสียมันมีข้อดีอยู่ในตัวอย่างที่บอยบอกครับ General Housemaid บอยบอกไปแล้วต้องเป็นแม่บ้านด้วยอันนี้ fine มากเพราะฉันชอบทำให้ทุกอย่างในความคิดของฉันว่ามันจะต้องเรียบร้อย ฉันชอบทำกับข้าวฉันชอบอยู่ในแกลลี่ ฉันชอบช่วยเหลือผู้อื่น ต้องแบบช่วยเก็บกระเป๋าช่วยอะไร ฉันช่วยได้ฉันไม่เวรในการช่วย ฉันไม่ได้เป็นมือโดเรมอนแล้วแบบว่าเออวางวางไว้เฉยๆแล้วก็ไม่ทำอะไรไม่ใช่เฮ้ยอยู่ต้องช่วยกันและช่วยกันจริงๆกับผู้โดยสารอะไรประมาณนี้คือมันอยู่ใน inner เราว่าเราชอบมากน้อยแค่ไหนในอาชีพนั้นนะครับเอ่อเรื่องของ physical issue mental issue แน่นอนบอยผ่านมันมาเยอะมากแล้วเพราะฉะนั้นถ้าจะกลับไปในเรื่องนี้อีกเรา handle ได้เรารู้ยิ่งตอนนี้บอยได้ base กรุงเทพบอยชิลมากบอยหมดปัญหาข้อสี่เลย homesick เพราะว่าบอยเคยอยู่ away กับแฟนกับครอบครัวเป็นแบบโอ้นานมากๆแล้วยิ่งจนถึงพ่อเราเสียเรากลับมาทุกวันนี้มันเติมเต็มแล้วเพราะฉะนั้นบอยมีความรู้สึกว่าไม่มายกับเรื่อง homesickness แน่นอนเรื่องไลฟ์สไตล์ข้อที่ห้านั่นคือสิ่งที่ฉันต้องการฉันอยากไปช้อปปิ้งในวันจันทร์อังคารพุธฉันไม่อยากไปเจอคนเยอะๆบางครั้งการที่เราเป็นสจวตเป็นแอร์นานๆนะครับสิ่งหนึ่งที่มันจะเกิดขึ้นนั่นคือเราเป็นคน dependable เนาะเราพึ่งพาตัวเองได้ครับแต่มันจะทำให้เรากลายเป็นคน isolated ที่ไม่ค่อยอยากอยู่กับใคร รวมไปถึง anti social ด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นบางครั้งเราต้องก้าวผ่านจุดสำคัญตรงจุดนี้เหมือนกัน ว่าถ้าเราวันหนึ่งเราได้เป็นไปนานๆแล้ว มันจะเปลี่ยนบุคลิกเรา เปลี่ยนทัศนคติเราไปขนาดไหนนะครับ เพราะฉะนั้นบอยเชื่อว่าเพื่อนแอร์เพื่อนสจวตหลายๆคนที่ยังดูวิดีโอนี้อยู่ของบอยก็คงจะคิดตรงกับบอยเหมือนกันว่าจริงบอยมันเป็นเรื่องจริง มันมีทั้งข้อดีข้อเสีย เลือกเอาแล้วกันว่าคุณจะอยู่กับตรงไหน แล้วก็เลือกอาชีพที่คุณชอบที่สุดรักที่สุดทำให้คุณมีความสุขไป the rest of your life ก็แล้วกัน <laughs> นะครับผม และทั้งหมดนี้คือ Sweet Chocolate Thai Boy Channel ครับ วันนี้คือ five facts that make you don't want to become a cabin crew anymore ห้า ตัวอย่างความจริงที่ทำให้คุณไม่อยากเป็น Air Steward Air Hostess อีกต่อไปนะครับ ยังไงบอยฝากด้วยก็แล้วกัน หวังว่าจะชื่นชอบกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้บอยด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้บอยทำช่อง YouTube อันนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่ามันจะ ถึงวันที่บอยไม่อยากทำแล้วนั่นแหละ แต่บอยเชื่อว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยบอยจะทำต่อไปเรื่อยเพราะบอยตั้งใจที่จะทำให้มันเป็นวิทยาทานทำให้มันเป็นสิ่งที่รู้สึกว่าเอออย่างน้อยมันอยู่คู่กับเราในความรู้ตรงนี้ถ้ามันอยู่กับบอยไปเฉยๆบอยไม่ทำอะไรเลย คนอื่นก็ไม่รู้ถูกไหมครับ แต่ถ้าบอยทำตรงนี้มันก็เป็นหนึ่งช่องทางในการโปรโมตตัวบอยเองให้ทุกคนได้รู้จัก แล้วก็ได้นำเรื่องราวดีๆบ้างไม่ดีบ้างตัวอย่างที่ดีบ้างไม่ดีบ้าง ไปใช้ไปปรับกับของตัวเองก็แล้วกันเนาะ Until then, have a sweet chocolate day. สวัสดีครับ